สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีทำโจทย์เรื่องเมทริกซ์นะครับ เอ่อ จากโจทย์จะกำหนดให้ถ้าเมทริกซ์ที่กำหนดให้เท่ากันแล้ว จงหา x และ y ตามลำดับ อย่างแรกนะครับ เขาจากที่โจทย์บอกคือถ้าเมทริกซ์ที่กำหนด ถ้าเมทริกซ์ที่กำหนดให้เท่ากัน ดังนั้นเราจะมาเขียนแยกเป็นสองสมการนะครับ หนึ่งคือ x ลบ y เท่ากับ แปด นี่คือสมการที่หนึ่ง สมการที่สองคือ y บวกสอง x เท่ากับหนึ่ง เป็นสมการที่สองดังนั้นเราจะหาโดยการนำสมการที่หนึ่งบวกสมการที่สองจะได้เป็น x บวก สองเอ็กซ์ ได้เท่าไหร่ครับ ได้ สามเอ็กซ์ ลบ y บวก y เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับศูนย์ ดังนั้นเราจะไม่เขียนลงไป หรือเขียนลงไปก็จะเท่ากับ สามเอ็กซ์ เหมือนเดิม แล้วฝั่งนี้ล่ะครับ ฝั่งนี้คือ แปด บวก หนึ่ง จะได้เท่ากับ เก้า นะครับ ดังนั้นเราก็ย้ายข้างสมการนะครับ x เท่ากับ เก้า ส่วน สาม เราก็ตัดทอน สาม หนึ่ง สาม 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 เก้า นะครับ x จะเท่ากับ สาม เมื่อเรารู้ค่าของ x แล้ว เราก็นำไปแทนในสมการที่หนึ่งเพื่อหา y ดังนั้นแทนในสมการที่หนึ่งจะเท่ากับ x ลบ y เท่ากับ แปด เรารู้ค่าของ สาม แล้วเราก็ใส่ สาม ลงไปนะครับ แล้วก็ลบ y เท่ากับ แปด เราย้าย y ไปฝั่งขวาย้าย แปด มาฝั่งซ้ายนะครับ จะได้เป็น สาม ลบ แปด เพราะว่า แปด เป็นบวกอยู่ แต่ไม่นิยมเขียนกันด้านหน้านะครับ แล้วย้าย y ไปจากค่าติดลบก็จะกลายเป็น y หรือบวก y นั่นเองนั่นแหละครับ จากนั้นเราก็ลบกัน สามลบแปด ได้ ลบห้า ดังนั้น y จะเท่ากับ ลบห้า คำคำตอบของ <laughs> x x และ y จะเท่ากับ เดี๋ยวเขียนแบบนี้ดีกว่าจะได้เข้าใจง่าย x จะเท่ากับ สาม ส่วน y ส่วน y จะเท่ากับ ลบ ห้านะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับโจทย์เรื่องเมทริกซ์นะครับ การ ย้ายข้างหาข้างหา x หา y นะครับ ก็ประมาณนี้ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ